สัญลักษณ์รักษ์โลก ผลิตภัณฑ์รักษ์โลกที่ใช้ในประเทศไทย ในปัจจุบันข่าวเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาภัยพิบัติในหลายพื้นที่ที่เป็นผลพวงมาจากสภาวะโลกร้อนแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยที่ทั่วโลกจะต้องหันมาตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นในประเทศไทยเอง ทั้งภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ ก็เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับการรักโลกด้วยการประหยัดพลังงาน การปลูกต้นไม้ทดแทน และการควบคุมปริมาณก๊าซเรือนกระจกในประเทศกันมากขึ้น วันนี้เราจะพาไปรู้จัก ห้า สัญลักษณ์รักโลกที่ใช้ในประเทศไทย เพื่อเพิ่มความเข้าใจในฉลากหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้องครับ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า คงไม่มีใครไม่รู้จักฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าที่มักจะเห็นติดตามแอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ฉลากนี้ออกโดยกระทรวงพลังงาน เพื่อแสดงระดับการใช้ไฟฟ้า และข้อมูลเบื้องต้นต่างๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าในแต่ละชนิด เพื่อที่เราจะสามารถตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยประหยัดพลังงานได้ในระยะยาว โดยสัญลักษณ์ ห้า ดาว หมายถึงประสิทธิภาพในการประหยัดไฟที่ดีที่สุดครับ สัญลักษณ์ เอฟ เอส ซี คือสัญลักษณ์ขององค์กรพิทักษ์ป่า ซึ่งทำหน้าที่ดูแลและส่งเสริมการปลูกต้นไม้ทดแทนในพื้นที่ป่าหมุนเวียน ดังนั้นสินค้าใดก็ตามที่มีสัญลักษณ์นี้กำกับอยู่ จะถือว่าเป็นสินค้าที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกต้นไม้ทดแทน ไม้ที่นำไปใช้ในการผลิตและแปรรูป ซึ่งสัญลักษณ์ดังกล่าวได้รับการยอมรับในระดับสากลเลยนะครับ ฉลากเขียว ฉลากเขียวคือฉลากสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ซึ่งมีองค์กรกลางเป็นผู้ให้การรับรอง การติดฉลากเขียวบนสินค้ามีความหมายว่า สินค้านี้ได้รับการตรวจสอบแล้วว่ามีองค์ประกอบ กระบวนการผลิต การใช้ และการทิ้งทำลาย ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม น้อยกว่าสินค้าประเภทเดียวกันที่ไม่ได้รับการรับรองครับ ยกตัวอย่างเช่น สุขภัณฑ์ หากมีฉลากเขียวติดอยู่ แสดงว่าสุขภัณฑ์นี้ประหยัดน้ำกว่าแบบอื่นครับ ฉลาก Carbon Reduction หนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และนี่เองคือที่มาของฉลาก Carbon Reduction หรือฉลากลดคาร์บอน เครื่องหมาย ซึ่งแสดงว่าสินค้าดังกล่าว มีกระบวนการผลิตที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่ต่ำ โดยสินค้าฉลากลดคาร์บอนนั้น จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อย่างน้อยร้อยละสิบขึ้นไป โดยพิจารณาจากการลดการใช้ไฟฟ้า วัตถุดิบ หรือการปรับเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดในการผลิตเป็นต้นครับ สัญลักษณ์ Green Industry Green Industry หรืออุตสาหกรรมสีเขียว เป็นหนึ่งในนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมที่มีความต้องการให้อุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกับสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนครับ สินค้าที่มีสัญลักษณ์ Green Industry ติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ฝา ไม้อัด ฉนวนกันความร้อน หรืออุปกรณ์ต่อเติมตกแต่งต่างๆ ถือว่าได้รับการรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วว่าสินค้าดังกล่าวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ ห้า สัญลักษณ์สีเขียวบนสินค้าต่างๆในบ้านเรา ดูแล้วคงรู้สึกคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะครับ เพราะในประเทศไทยเองก็เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับการรักโลก และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งหากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ด้วยการเลือกซื้อสินค้าที่มีสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ เราก็คงจะสามารถรักษาโลกใบนี้ไว้ให้กับคนรุ่นหลานได้อย่างแน่นอนครับ